สวัสดีค่ะ ดิฉันกัลยาณมิตรเพลินจิตกุลศรี สมาธิดียังไง ตัวเองมีโรคภัยไข้เจ็บเยอะ ทำสมาธิทำให้ ร่างกายแข็งแรงขึ้น ตลอดเวลา 10 กว่าปีเข้าโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลย แต่อยู่กับสมาธิร่างกายดีขึ้น ทุกวันนี้ได้พ่อบ้านมานั่งสมาธิด้วยกัน ครอบครัวเราเป็นครอบครัวสมาธิ จากสามีความดันสูงๆลอง2 นาทีความดันต่ำทันทีเลยค่ะ สมาธิช่วยได้ทั้งจิตใจเราข้างนอกทั้งสงครามทั้งเศรษฐกิจจะเป็นยังไง แต่พวกเราเอาสมาธิเข้ามาช่วยดีขึ้น ลูกสาวลูกชายเรียนหนังสือก็เก่งอาศัยอะไรสมาธิค่ะ ถึงข้างนอกจะเป็นไงแต่สมาธิช่วยได้ เราทุกคนกลับมาถึงบ้าน ก็พากันนั่งสมาธิมีจิตใจที่เบิกบานแจ่มใส จะทำอะไร ก็มานั่งคิดสมาธิก่อนค่อยทำ ก็อยากชักชวนทุกคนนะคะ ลองมาค่ะ เดือนเมษาวันที่ 22 วันคุ้มครองโลก เชิญชวนทุกท่านมานั่งสมาธิด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ